เปลว กราบบาทท่านพ่อซะสิ ท่านพ่อมารับกลับบ้าน
อะไรนะคะเจ้า
เปลว ท่านชายเป็นท่านพ่อของเปลวนะ กราบท่านพ่อสิ
ไปสิเปลว เปลว ไป
เปลวลูกพ่อ
หนูว่า ท่านต้องเข้าพระทัยผิดแน่เลยเพคะ พ่อของหนูชื่อนายฟูนะเพคะ
ไม่ใช่หรอกจ้ะ แม่หนู มีหนูติดท้องไป ก่อนที่จะไปแต่งงานกับนายฟูนะ
ฉันว่าท่านชายอะไรเนี่ยแปลกๆนะแม่ เขาทำท่าเหมือนอยากคุยกับฉันอะ
วันนี้ข้าไปเจอกับพวกบ่าวๆในวัง มันบอกว่าเองห้ามนางเปลวคบกับคนในวัง ทำไม กลัวทางไฟเก่าจะคุกขึ้นมาอีกเหรอ
กูห้ามมึงกี่ทีแล้วไม่ให้มึงมายุ่งกับไอ้พวกบ้านผู้หญิงพวกนั้นน่ะ มึงเคยเชื่อฟังกูบ้างไหม
แล้วแม่บอกฉันได้ไหมล่ะว่าทำไมแม่ต้องห้ามฉันด้วย
ก็บอกมันไปสิ ว่าทำไม
ไม่จริง
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าเปลว
ไม่เป็นอะไรเพคะ หม่อมฉันแข็งแรงดีเพคะ ท่านเข้าพระทัยผิดแล้วเพคะ พ่อของหนูชื่อนายฟูนะเพคะ
ไม่ผิดหรอกจ้ะเปลว เรื่องแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าใจผิดอะไรกันง่ายๆ ไปอยู่ด้วยกันนะเปลว ฉันสัญญา ว่าจะดูแลเธออย่างดี
เปลว ทีนี้เราจะได้เป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วนะ ดีใจไหม ท่านพ่อ งั้นเดี๋ยวหญิงลงไปรับแขกก่อนนะคะ รีบตามลงไปนะเปลว
พ่อสร้อยมาให้ มาสิ เดี๋ยวพ่อใส่ให้ ต่อไปนี้นะ เราก็เป็นพ่อลูกกันละ ก็ ขอให้ทำตัวให้สมฐานะ แต่ก็อย่าลืมตัวกับคนอื่น ทำตัวให้เขาเกรงใจ นะนะลูกนะ พ่อขอกอดทิ้งนะ รู้ไหมนะลูก พ่ออยากกอดลูกสาวของพ่อคนนี้มานานแล้ว เพิ่งจะได้สมใจวันนี้เอง
ห้ามลมห้ามฟ้า นั้นยังง่ายกว่าการหักข้ามใจ ทุรนทุรายขาดเธอแล้วทนไม่ไห เธอเป็นของเขา แต่ฉันมีเธอเป็นดัง ลมหายใจ จะปล่อยเธอไป ชีวิตที่เหลือจะทน